สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยนะครับก็มาอยู่ที่วัดร้างกลางป่านะครับ มาพาท่านผู้ชมมาขอเอาโชคขอเอาลาภนำกันนะครับ ณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ วัดร้างกลางป่าเด้อท่านผู้ชมก็สิมาขอโชคขอลาภกับ องค์นะครับ จอมปลวก จอมปลวกนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าจอมปลวกปู่สีนะครับ จอมปลวกปู่สีนะครับ ณสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกุฏิเก่านะครับ กุฏิเก่านะครับ ที่อยู่กลางป่าณสถานที่ตรงนี้เด้อท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ได้รับคำล่ำลือนะครับ ว่าผู้ใดมาขอโชคขอลาภอยู่ณสถานที่ตรงนี้นี่ก็ได้โชคได้ลาภกันไปนะครับมื้อนี้ฝนพารวยก็มาแล้วเด้อบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่ย่าเด้อ มามื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภมาขอสามตัวแตกสองตัวแตกเด้อขอให้ตัวเลข ฝนพารวยนี่เข้าคักๆให้ได้คักๆเด้อโอ้ยนะครับขนลุกขนลุกท่านผู้ชม มาคนเดียวนะครับ มีห้อย คนมาทาแป้งเด้อท่านผู้ชมนะครับ มีรอยคนมาทาแป้งเอานะครับก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้ฝนพารวยสิได้ตัวเลขแนวทางอีหยังนะครับ นะครับ จอมปลวกปู่สีนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ ขนลุกขนลุกนะครับ